ครับสวัสดีครับไร่อ้อยโยธชัยพืชผล เฟซบุ๊กธนชัยโยธชัยครับ มื้อนี้มาเบิ่งอ้อยทางเลี้ยวลงนาอ้อยไร่โยธชัยนี่แหละครับ อ้อยตายแล้งหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วมาโดนแล้วฝนบ่ตก พี่น้องเบิ่งแหน่ ไคแต่มันขึ้นมาส่ำนี้ตายเกือบหมดเลย แหม เกือบบ่ยั้งครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำนะครับ ไร่อ้อยโยธชัยพืชผล อ้อยแปลงนี้ใส่ปุ๋ยแล้วดินี่ จักหน่อยก็สิมานั่นดอกนี่เบิกออกแล้วใส่ปุ๋ย ต่ออีกรอบสอง รอบนี้มันผ่านไปแล้ว แห้งแล้งตายแปะหมด อ้อยอยู่นาครับทางเลี้ยวลงนาทางเลี้ยวลงอู่รถทางเลี้ยวลงไร่อ้อยโยธชัยนี่ล่ะ นะครับเบิ่งนะพี่น้อง หลังจากฝนบ่ตกมายาวนาน อื้อ เอา นี่แหละครับอ้อยสิใส่ปุ๋ยแล้ววันนี้มันแล้งถิ่มช่วงโดนคักโพด ตายเกือบหมด ซุมใบแห้งๆนี่ไคตอนยังยังกลับขึ้นมาให้อยู่นี่ นี่ครับไร่อ้อยโยธชัยพืชผล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ่มีหยังให้เบิ่งมีแต่ป่าอ้อยนี่ล่ะมาถ่ายให้เบิ่งสุด สุสุเว้นสุรอบ ใส่ปุ๋ยแล้วแต่ว่า ฝนบ่ตกให้จักเที่ย ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเกินคาด ไคแต่มันยังยังให้อยู่นี่ โอ้ ปีนี้มันแล้งครับ แล้งก็แล้งคักโพด แล้งก็แล้งคักแล้งแน่ นี่นะพี่น้อง จั่งใดมันสิยังครับอ้อย แล้งปานนี้ นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยนะครับ โอ้ เสียหม้องนี้ล่ะ อ้อยแหมคือเป็นจั่งซี้พี่น้อง หญ้าก็หลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นำด้วยนะครับ สวัสดีครับ